สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ก็ยังคงเกาะติดเรื่องราว ที่สื่อโซเชียลของกัมพูชาหรือว่าของเขมรหรือว่าของเขมรนี่แหละพี่น้องเข้ามาโจมตีประเทศไทยในหลายเรื่อง ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาฝุ่นตลบเลยพี่น้องนะครับเกิดข้อพิพาทในสื่อโซเชียลค่อนข้างที่จะรุนแรง ทางฝั่งประเทศไทยเนี่ยก็โจมตีเขมรทางฝั่งเขมรก็โจมตีประเทศไทยนะครับหาว่าประเทศไทยไปเคลมวัฒนธรรมของกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวยตามที่เล่าให้พี่น้องได้ฟังเรื่องของโขนเรื่องของวัดพระแก้วเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของประเพณีต่างๆนะครับก็โจมตีกันไปโจมตีกันมานะครับช่วงนี้สื่อโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น YouTube เพจ Facebook Instagram ต่างๆหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ช่วงนี้ก็โอ้โหนะครับค่อนข้างที่จะร้อนระอุเหมือนกันพี่น้อง หากพี่น้องได้เข้าไป ท่องโลก อินเทอร์เน็ตหรือว่าสื่อโซเชียลเนี่ยนะครับพี่น้องก็จะได้พบกับหลากหลายข้อมูลหลากหลายมุมมองเขาก็ว่าเราเราก็ว่าเขานะครับเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตในสื่อโซเชียลนะครับพอดีเมื่อวานนะครับก็ไป เปิดดู TikTok ก็เลื่อนๆเลื่อนๆไปก็ดูตามที่อยากจะดูแหละพี่น้องอยากดูภาพไหนบ้างอยากดูสาวๆอยากดูสวยๆนะครับมันก็มีเลื่อนมานะครับอยากดูเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ก็มีอยากดูเรื่องตลกโปกฮาเนี่ยมันมีหมด แต่อยู่ๆมันมีคลิปหนึ่งเด้งขึ้นมา มันเหมือนกับรู้ว่าผมอยากจะชมเรื่องราวของผู้คนในกัมพูชาว่ามีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องของสื่อโซเชียลในเรื่องที่เขมรโจมตีไทยอยู่ในขณะนี้นะครับก็เด้งขึ้นมาพอเด้งขึ้นมาปุ๊บผมไปจิ้มแล้วก็เปิดดูนะครับก็ไปพบว่าเป็น หนุ่มชาวเขมรซึ่งเป็นแรงงานของกัมพูชาเข้ามาทำงานในประเทศไทยเขาก็ได้ถ่ายทำคลิป โพสต์บอกสื่อโซเชียลในประเทศกัมพูชาบอกว่าถ้าเบาได้เบาแรงงานของเขมรที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยเขาเดือดร้อนเหน็ดเหนื่อยจากหน้าที่การงาน แล้วต้องมารับรู้เรื่องราวที่ทางเขมรเนี่ยโจมตีประเทศไทยขอให้หยุดเถอะว่าอย่างนั้นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมพวกคุณฆ่ากันเองสังหารกันเองทำไมคุณไม่พัฒนาประเทศพอประเทศไทย เขามีความก้าวหน้า เขาทำได้ดีกว่า เก่งกว่า อย่ามาโจมตีเขาเลย หยุดเถอะ หยุดได้แล้ว เดี๋ยวผมให้พี่น้องไปชมคลิปนะครับ
สวัสดีครับ ความจริงแล้วเรื่องนี้ผมไม่อยากออกมาพูดนะ มันเบาบางมากครับ แต่ในความคิดของผมนะครับ จบได้แล้วครับ ขอร้องนะครับ คนฝั่งบ้านผมนะครับ เลิกพูดนะครับ หยุดได้แล้วครับ แล้วคนพูดนั้นได้อะไรครับ คนสงสารที่มาทำงานเมืองไทยด้วยนะครับ ทำงานเหนื่อยแล้ว ยังมาเจอแบบนี้อีก พวกคนนะอยู่ที่กัมพูชาไม่เป็นไรนะ คนปั่นกระแสอะไรนะ คนก็รอด คนก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่คนที่ทำมาหากินอยู่ที่ประเทศไทยนี่ โดนกดดันนะ เข้าใจไหม สงสารที่คนทำมาหากินด้วยนะ หยุดได้แล้ว อย่าอ้างอิงประวัติศาสตร์อะไรก็แล้วแต่นะ มวยไทยก็คือมวยไทยนะครับ กุนขแมร์ก็คือกุนขแมร์นะ อย่ามาหาต้นตำรับ อย่ามาบอกว่าต้นตำรับมาจากไหนนะ ไม่ใช่ คนฟังผมนะ เห็นลมพัดไหม ลมพัดจากทางนี้นะ ก็ฝั่งนั้นโดนลมก่อน กว่าจะลมที่พัดมานั้นมาถึงฝั่งที่อื่นนะ คนเข้าใจไหม ที่ผมพูดก็คือวัฒนธรรมนะครับ และคนที่มาเผยแพร่นั้นน่ะ อาจจะเป็นกลุ่มในกลุ่มหนึ่ง คนในคนหนึ่งที่เผยแพร่มาเรื่อยๆ อาจจะโดนทางทิศในทิศหนึ่งก่อน แล้วเขาก็เผยแพร่มาเรื่อยๆ นะ มันอยู่ที่คนไม่ปกป้องรักษาเองนะ วัฒนธรรมนี้มันคือการที่วัฒนธรรมที่เขาเผยแพร่เนี่ยมันคือของที่รวมกันนะ ไอ้คนที่เผยแพร่วัฒนธรรมนี้เขาก็ตั้งใจอยู่แล้ว ให้วัฒนธรรมของเขานี่มีอิทธิพลไปทุกที่ทุกทวีปนะ คนเข้าใจไหมที่ผมพูดเนี่ย อย่ามาอ้างอิง อย่าเอาประวัติศาสตร์มากล่าวมาพูดให้คนอื่นมาฟังพวกคนนะ แล้วคนมัวทำอะไรนะ วัฒนธรรมนั้นเขาเผยแผ่มาให้ทุกคนเรียนรู้หมด แต่พวกคนไม่ได้รักษาปกป้องเองนะ มัวแต่ฆ่ากันนะ เท่าที่รู้ประวัติศาสตร์มา เท่าที่รู้ประวัติศาสตร์คร่าวๆ มาเนี่ย ฆ่ากันเอง แย่งกัน ฆ่ากันนะ ต้องการความเป็นใหญ่ แต่ละคนนี้ไม่คิดบ้านเมืองนะ โทษเขาไม่ได้ วัฒนธรรมรวมกันนี้เขาก็ปกป้องรักษานะ เขาลงทุนมากมายมหาศาลนะ เขารักศิลปะของเขา เขาก็ปกป้อง เขาก็ดูแลมาดีนะ คนต้องเข้าใจ ถ้าคนคิดแบบนั้นนะ ตัวจีนนะเป็นของจีน ทำไมคนทำทำไม คนจัดทำไม จีนไม่เห็นมาทวงเลยนะ วันฮาโลวีน 14 กุมภานะ วันคริสต์มาส ยุโรปไม่มาทวงเลย เขาไม่ถอยหลัง เขาเดินก้าวหน้า